โอ้โห oh เอาเลยครับคุณผู้ชมครับเกิดขึ้นจริงเป็นไปได้และก็เป็นไปแล้วครับล่าสุดเนี่ย เสือเหลืองมาเลเซียยิงตีนแตกใส่เวียดนาม4ประตูต่อ0และก็เป็นแข้งในลดกของเราที่สร้างแผลใหญ่แผลเวอะมากๆซึ่งการแข่งขันในเกมนี้ครับก็เหมือนเป็นการแข่งนนขันตัวโอนนะเพราะฝั่งเวียดนามเองก็ใช้เจสันเพนดองเนี่ยลงเล่นเป็นเกมแรกเหมือนกันส่วนฝั่งมาเลเซียครับจัดหนักจัดเต็มแบบที่ว่าไม่ยอมให้หลุดมือไปแน่นอนเพราะว่าเป็นการเล่นในบ้านของพวกเขาด้วยจัดหนักจริงๆนะครับส่งผู้เล่นตัวโอนสัญชาติเนี่ยลงมากันเต็มทีมประกอบด้วย กาเซเซนเต์แบ็กวัย25ปีครับจากลาลิกาสเปนและก็มีอิมาโนมาชูก้าร่วมไปถึงโรดิโกโฮกาโดและก็มียอนอิราซาบรานร่วมไปถึงเจาาฟิกูเรโดกองหน้าตัวหลักจากอิสตันบูลนะครับในทีมนลีกตุรกีซึ่งแต่ละคนเนี่ยมีดรีกีจากยุโรปกันทั้งนั้นโดยแข้งผู้เล่นสัญชาติอเมริกาใต้เนี่ยก็มีลูกครึ่งอาเจนตินาถึง4คนแล้วก็ลูกครึ่งบราซิล1คนก็ต้องบอกเลยว่ามาเลเซียจัดหนักมากสําหรับเกมนี้ส่วนรูปเกมกันในขันนะครับใ ช่วงครึ่งแรกเนี่ยอาจจะดูเหมือนไม่ลงตัวเท่าไหร่นะทางจังหวะการวิ่งจังหวะ,กา,วหวะการประคองเนี่ยมาเลเซียก็ดูยังเจาะแนวรับของเวียดนามไม่ได้นะครับเวียดนามมันก็พยายามปั้นเกมรุกขึ้นมาแต่แล้วที่สุดเนี่ยเหมือนตัวผู้เล่นมันต่างกันชัดเจนนะครับผู้เล่นของเวียดนามเอเชียของเราเนี่ย สู้กับผู้เล่นโซนอเมริกาใต้ลุกครึ่งอเมริกาใต้ของมาเลเซียไม่ได้เลยโดยว่าคฝั่งวยดนาเองครับเขาจัดผู้เล่นตัวหลักลงเหมือนกันนะผู้รักษาประตูเนี่ยก็เป็นเงียนฟิลิปส่วนแนวรับเนี่ยก็มีดุยมานะครับรวมไปถึงกองกลางที่เขาจัดหนักก็มีเงียนไฮล้องงอกไกรเหงียนฮองดุกคือเป็นตัวหลักหมดเลยแต่ว่าเงียนกวงไฮไม่ได้ลงเป็นตัวหลักในเกมนี้ถูกเปลี่ยนลงมาเป็นตัวสำรองในจังหวะที่นํา ถูกเปลี่ยนลงมาเป็นตัวสำรองในช่วงที่โดนนํา2ประตูต่อศูนย์นะครับซึ่งแต่ละคนก็ดูแล้วเนี่ยสู้มาเลเซียยากซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับการเล่นในบ้านของมาเลเซียดุดันแข็งแกร่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมรับที่ตามประกบแล้วก็เอาอยู่ทุกจังหวะโดยเฉพาะแข้งไทยลีกของเราแบ็กขวาครับดิโอนคูครับเรียกว่าเกมนี้เอาทางฝั่งของเจสันเพนดองอยู่หมัดแบบไม่เหลือซากนะครับไม่ว่าจะเป็นการดวลเดี่ยวเดียวหรือว่าการชนการตันกันเนี่ย ต้องชื่นชมดิออนคูนะมาตรฐานเขามันไปถึงเบอร์ตัวต้นของเอเชียแล้วไม่แปลกที่เซเลโซ,โ,ซโ,อโอซาก้าต้องการคว้าตัวไปร่วมทีมและผมเองก็คิดว่าดิออนคูเล่นได้อย่างแน่นอนเพราะดูจากการเล่นกับเวียดนามแล้วเนี่ยเจอเจสันเพนดองที่เป็นลูกครึ่งฝรั่งเศสดิออนคูเอาอยู่หมดเลยกับฝั่งนั้นถ้าเกิดว่าไทยของเราเจอเนี่ยมันก็เป็นงานหนักก้างชิ้นตูเหมือนกันนะครับก้านจิงเป้งๆเ,เ,เลยแหละเพราะการแข่งขันแชมป์อาเซียนรอบหน้า ไม่แน่ว่าเวียดนามอาจจะไม่มาชิงกับเราแล้วนะครับแต่อาจจะเป็นมาเลเซียรวมอย่างอินโดนีเซียด้วยแต่เอามาแต่ละคนคือมีดีกรีจากยุโรปดีกรีจากอเมริดีกาใต้นะครับโดยประตูแรกที่เกิดขึ้นครับมาในนาทีที่49ของเกมนะก็เป็นจาวฟิเกเรดูที่อัดยิงในช่วงต้นครึ่งหลังนะครับนาที49ซัดไปสวยงามมากๆหลังจากนั้นอีก10นาทีต่อมาครับก็เป็นโรดิโกฮอนกาโดหัวแตกก็ไม่สนเลยครับเลือดสาดก็ยังลงเล่นเลือดสาดก็ยังวิ่ง ซึ่งหลังจากนั้นครับเป็นมาเลเซียที่ครองเกมได้ดีกว่าไม่ว่าจะเป็นการตันการชนหรือว่าการเล่นเกมรับโต้กลับเนี่ย มาเลเซียเหนือกว่าจริงๆนะครับเหมือนมาสอนมวยเวียดนามแหละแล้วพอเล่นไปเล่นมาสักพักหนึ่งยังไม่ถึง10นาทีครับกลายเป็นลาวเบียคอบินอองมายิงทิ้งห่าง3ประตูต่อศูนย์ในทีที่67ของเกมนะครับโดยจังหวะน,นั้นเนี่ยก็เป็นการพาบอลมาของดิโอนคูครับโดดเด่นมากในช่วงครึ่งหลังนะดิโอนคูเนี่ยจเจ้าตัวรอดได้ตลอดเวลาครับเดี๋ยวแกเล่นกี่ตัวหนึ่งหงหรือว่าความแข็งแกร่งเขาอยู่ใน เบอร์ต้นๆของเอเชียได้เลยนะกับตำแหน่งแบ็คขวาซึ่งก็เป็นประตูขึ้นนำสามต่อศูนย์ะครับโอ้โหช็อดนั้นสวยงามมากนะครับเป็นการเล่นที่เวียดนามไม่มีใจแล้วพอโดนประตูที่สามเข้าไปเนี่ยเงียนกวงไฮหน้าเสียเหงียนฟิลิปหน้าเสียครับหรือว่าแนวรับของเวียดนามปั่นปวดก็พยายามเล่นเกมลุกสวนกลับมาแต่มันเอาไม่ได้ทําไม่ลงเพราะมาเลเซียเขาเด็ดขาดจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงกินตัวหนึ่งหนึ่งหรือว่าการเซตบอลกัน จ่ายบอลเนี่ยดูดันดูเดือดแล้วหลังจากนั้นครับรูปเกมเวียดนามเนี่ยก็เริ่มมาเคาะบอลได้มายิงบอลได้แต่ว่ายิงยังไงก็ไม่เข้ายิงทิ้งยิงคว้างโดยเฉพาะเงียนกวงไฮเนี่ยบอลจอ่จอจอ,อยู่หน้าประตูนะครับแต่ไปยิงออกออกหลังสะห่างและที่สําคัญไปกว่านั้นในช่วงท้ายเกมครับกลายเป็นดิออนคูมาโชว์ความโดดเด่นโชว์ความพลิ้วยิงได้สักทีหนึ่งจากลูกเปิดกราบดิมเส้นหรือว่าลูกเตะมุมครับเป็น rew, ดิออนคูที่ขึ้นหม่งคนเดียวลงลกก็ ปิดจ็อบ4ประตูต่อ0ในนาทีที่88ของเกมโอ้โหเมื่อเห็นช็อตน,นั้นแล้วเนี่ยก็รู้เลยว่างานนี้อาเซียนน่ากลัวแล้วครับเพราะมาเลเซียเขามีทีเด็ดที่ขาดจากแนวรุกทางนั้นเลยแนวรับเนี่ยอาจจะดูแบบไม่ได้หวือหวามากเท่าไหร่แต่ว่าแนวลุกการเลี้ยงกีตัว1-1เนี่ยปกติพอมาเลเซียเจอกับเวียดนามเวียดนามเป็นทีมที่ฟิตแล้วก็เป็นทีมที่เข้าถึงลูกถึงคนนะครับแต่ว่ารอบนี้เอามาเลเซียไม่อยู่สักคนเลยจิ้มบอลจะแย่งบอลเนี่ยก็ยังไม่ได้ กราบดิมเส้นจากทางอเมริกาใต้เนี่ยสร้างความบัดเปวนได้ดีเลยทีเดียวและสุดท้ายก็จบเกมนะครับเป็นมาเลเซียที่ชนะไปสีประตูต่อศูนย์และก็อาจจะส่งเวียดนามตกรอบจากการแข่งนนขันชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเพราะอย่าลืมว่าทัวร์นาเมนต์นี้เอาเพียงแค่แชมป์กลุ่มเท่านั้นนะครับถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นแชมป์กลุ่มคุณก็ไม่มีสิทธิ์ได้ไปเล่นรอบสุดท้ายซึ่งมาเลเซียมีโอกาสชนะอีกเกมหนึง่งแล้วต้องเจอกับทีมชาติลาวด้วยโอกาสชนะก็ยังมีนะครับถ้ามาเลเซียเล่นแบบนี้นะ การชนะลาวมันก็น่าจะไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่และอีกเรื่องหนึ่งที่ผมสะใจมากที่สุดครับก็คือมีสื่อเวียดนามก่อนหน,น้แข่งเขาออกมาเปิดเผยถึงสถิติครับว่าเวียดนามนั้นยังไม่แพ้มาเลเซียเลยตั้งแต่ปี2 0 1 6นะครับแบบขี้เลสุดเนี่ยก็ไปเสมอในปี2 0 1 8ปเสมอ2ประตูต่อ2แต่เกมล่าสุดในปี2022ที่เจอกันครับเป็นเวียดนามชนะไป3ต่อศูนย์และเกมนี้ที่เจอกันเนี่ยกลายเป็นมาเลเซียจัดหนักจัดเต็มครับชนะไป4ประตูต่อศูนย์ซึ่งก็มีคอมเมนต์ ของเวียดนามเนี่ยดับมั่นดับซ่าก,กันเลยทีเดียวหลายคอมเมนต์เนี่ยก็บอกว่าแนวโน้มการโอนสัญชาติเข้ามาเนี่ยเป็นหน้าที่ของเวียดนามและก็ประเทศไทยนะเพราะต้องเปลี่ยนแปลงให้ตามความเหมาะสมของชาติอาเซียนที่ตอนนี้เวียดนามตามไม่ทันแล้วไทยเราก็ยังแบบชุดผสมผสานเรายังไม่ได้เปลี่ยนยกชุดเหมือนกับอินโดเหมือนกับมาเลเซียนะครับต่อที่คอมเมนต์น,นึงครับเขาบอกว่าเนี่ยฉันรับไม่ได้จริงๆเลยตอนนี้เนี่ยทีมที่เราเจอก็เป็นผู้อพยพ11คน และเล่นเหมือนพ่อกับลูกครับเล่นเหมือนพ่อกับลูกซึ่งเดี๋ยวมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับก็บอกว่าได้โปรดเวียดนามกลับไปหาคโคนรอพยพให้มากที่สุดไม่งั้นก็เอาตักร้ามาคุมหัวซะส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งครับโอ้โหอ่านแล้วก็าหานะเขาบอกว่าไม่เป็นไรหรอกที่เราแพ้ในเกมนี้การที่เราจะไปเล่นกับชาติยุโรปหรือว่าอเมริกาเนี่ยมันเป็นเรื่องยากและเราก็ต้องเปลี่ยนกลยุทธ์กันเถอะเนี่ยครับส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยชาติเหนเวียดนามเป็นรถถังของฟุตบอลจริงจริง ตัวเล็กขนาดนี้จะไปสู้ฝรั่งได้ยังไงมีมีคอมเมนต์นี้ออกมาด้วยนะครับส่วนเนียคอมเมนต์นึงก็บอกว่าเวียดนามคุณภาพไม่พอหรอกเป็นน้ําแข็งที่ไร้ความร้อนนะแต่ว่าอุณหภูมิก็ไม่อยู่ในที่เหมาะสมด้วยจะมีคําศัพท์เยอะหน่อยนะครับส่วนอีกคอมเมนต์นึงเขาบอกว่าบอกตรงๆเลยนะนัดนี้กับเวียดนามไม่ไหวจริงๆเห็นด้วยว่าการอพยพผู้เล่นเนี่ยมีส่วนอย่างมากที่เวียดนามของเราเล่นตอนนี้เรียกว่างงสุดเลยกองหลังก็มีความผิดพลาดยันกองหน้าบอลเสียกันทั้งระบบ และการแพ้4-0เนี่ยเป็นสิ่งที่ฉันรับไม่ได้ส่วนนีกคอมเมนต์นึงครับเขาบอกว่าแพ้เนี่ยฉันก็ไม่เศร้าหรอกเพราะเวียดนามเหมือนกับเล่นกับทีมชาติอาร์เจนติน่าไม่ใช่เล่นกับมาเลเซียมาเลยครับขออ้างส่วนนีกคอมเมนต์นึงเขาบอกว่าตราบใดที่ทีมฟุตบอลเวียดนามมีนักเตะนำเข้า7-8คนเนี่ยก็จะสามารถชนะทีมจากยุโรปหรือว่าอเมริกาใต้ของมาเลเซียได้ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีผู้เล่นเหล่านี้คุณจะไม่มีทางชนะได้เลยแม่ต่อที่อีกคอมเมนต์น,นึงครับเขาบอกว่าอีกเม้นนึงเขาก็บอกว่านึกว่าทีมสารัฐมาเล่นเกมกระชับมิตรผู้เล่นตรงกลางของเราก็จับบอลไม่อยู่กองหลังก็ไม่รู้ว่าเล่นอะไรผิดพลาดเยอะมาก รวมหนึงกองหน้าที่ไม่มีลูกยิงคมซักลูกเดียวต่อกันอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่า90%เรนี่ยาร่างกายของผู้เล่นเวียดนามยังไม่แข็งแรงและก็ชนกับผู้เล่นมาเลเซียไม่ได้หรือว่าอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับที่เขาบอกว่าชนะเนี่ยเราจะเป็นราชาแต่ว่าพ่ายแพ้เนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่ามีผู้เล่นอุตสาหิมากกว่าเวียดนามหลายเท่าเวียดนามก็มีไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับก็มีเจสันเพนดองซึ่งถ้าเกิดเหงียสซวนซอนไม่มีอาการบาดเจ็บเนี่ยก็น่าจะมาเล่นเหมือนกันซึ่งยังมีอีกคอมเมนต ประเทศของคุณเนี่ยมีผล่นโอสัญชาติที่แข็งแกร่งทุกคนในปีนี้ฉันก็เลยสงสัยว่าเวียดนามจะมีโอกาสมากกว่านี้ในการชะนะพวกคุณหรือไม่เป็นคําถามที่ถามแฟนมาเลเซียนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะครับยังไม่ใช่รอบสุดท้ายนะโดยจะเอาทีมแชมป์กลุ่มเพียงทีมเดียวผ่านเข้าเล่นรอบสุดท้ายโดยไทยเราก็แข่งขันกับเติร์กเมนิสถานนะครับส่วนสายที่มันแข็งที่สุดเนี่ยก็จะเป็นสายเวียดนามกับ มาเลเซียนี่แหละครับที่มันตัดกันแล้วซึ่งเวียดนามมีโอกาสตกรอบสูงมากแต่ว่าอย่างไรเดี๋ยวมารอรุ้นทีมชาติไทยกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นเล่นกับทีมชาติเติร์กเินิสถานที่ย่าเทียมรอชมรติดตามกันนะครับและในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกด like, ไลค์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย